ก็สวัสดีนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องอ่าเครื่องมือพื้นฐานสำหรับ kinemaster นะครับ เครื่องมือพื้นฐานมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์เลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับเราเข้ามาใน kinemaster แล้วนะครับเราก็จะเห็นหน้าต่างนะฮะหน้าต่างแบบนี้นะฮะด้านขวามือนะครับด้านขวามือของเรานะมีช่องประมาณนี้นะฮะนี่คืออะไรนะครับ นี่ก็คือโครงการของเรานะฮะที่เราทำไว้นะครับ มันจะสามารถที่จะเก็บโครงการเอาไว้นะครับ โครงการที่เราทำนะครับเราสามารถที่จะมาแก้ไขหรือว่ามา <coughs> edit นะฮะตัดต่อได้ใหม่นะครับผมนี่คือโครงการนะฮะที่เราตัดต่อไว้นะครับ อ่าส่วนวิดีโอที่เราจะสร้างใหม่นั้นนะครับเรามาอยู่ตรงนี้นะครับผม เครื่องหมายบวกตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือกสัดส่วนนะครับ สัดส่วนนะครับได้สอนไปใน อี พี ที่แล้วแล้วนะครับสัดส่วนนะ สัดส่วนต่างๆนะครับที่เหมาะสมกับการใช้งานนะครับอืม เครื่องมือต่างๆนะครับเราก็จะเห็นหน้าตาโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราสามารถที่จะนำวิดีโอเข้ามาโดย Media นะครับ ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ไปเลือกวิดีโอทั้งหมดนะเราก็ไปเลือกวิดีโอที่เราจะนำมาตัดต่อนะครับ ผมเอาวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้ ผมเลือกวิดีโอมาหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เครื่องมือต่างๆนะครับก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับว่าอะไรใช้อันไหนบ้างนะครับใช้กับอะไรนะครับ อ่ามาดูอันแรกนะครับ media media ผมอธิบายไปแล้วนะครับเบื้องต้น ก็คือ นำวิดีโอเข้ามานะครับผมจะอธิบายเป็นภาษาไทย เข้าใจง่ายๆนะครับผม นำวิดีโอเราเข้ามาเพื่อที่จะมาตัดต่อนะครับ อันที่สองก็คือเสียงนะครับผมจะวนเป็นรูปนาฬิกาให้ดูนะครับ เสียงตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะนำเสียง ต่างๆเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับเสียงประกอบวิดีโอนะครับผม เราสามารถที่จะนำมาประกอบได้นะครับ ไอตัวนี้นะครับตัวที่สามก็คือตัว บันทึกเสียงนะครับตัวนี้คนถามมาเยอะนะครับว่าเราสามารถบันทึกเสียงตัวเองเข้าไปได้ไหมนะครับก็คือตัวนี้แหละครับเดี๋ยวจะมาเจาะลึกนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับ นะฮะอันดับสี่ก็คือ layer นะครับไอ layer ตรงนี้นะครับมันจะมีทั้งหมด ทั้งมวลเลยมันมีเมนูให้เลือกนะครับเยอะเลยนะครับตรงนี้นี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปากกาวาดเขียนนะฮะตรงนี้นะฮะอันดับแรกนะครับไล่จากข้างล่างไปข้างบนนะครับ ปากกาวาดเขียนตรงนี้นะครับ สามารถที่จะวาดเป็นเส้นนะฮะหรือจะเป็น อ่าเรียกว่าอะไรเป็นเส้นเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมกากบาทอะไรได้หมดมียางลบด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันทีหลังนะครับอืม จากนั้นนะครับ layer ตัวที่สองก็คือ Overlay นะครับ Overlay ตัวนี้นะครับ จะเป็นเอฟเฟกของ ภาพนำมาประกอบเป็นพวกแอนิเมชันนะครับอ่า เดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันอีกทีนะครับ ผมเดี๋ยวมารีวิวเครื่องมือก่อนเนาะนะครับ อันดับที่สี่ของตัวอักษรนะฮะตัวอักษรนี่เลยตัวอักษร อ่าอันดับที่ห้าเอฟเฟกต์วิดีโอนะครับเอฟเฟกต์วิดีโอครับ อ่าเอฟเฟกต์วิดีโอเนาะนะครับ อันดับที่หกอ่า media นะครับ หลายคนถามว่าเฮ้ย media ทำไมมีสองอันนะครับอ่า คำตอบก็คือ media เอาไว้ซ้อนวิดีโออีกอันนึงนะครับผม ทำให้ดูนะครับ อืม นี่นะครับ เอาไว้ซ้อนวิดีโออีกอันนึงนะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดนะครับผมจะมาเจาะลึกอีกทีนะครับอ่า นี่เลยนะครับ เครื่องมือก็มีประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายมือกันบ้างนะครับฝั่งซ้ายมือคืออะไรนะครับฝั่งซ้ายมือก็คือนะครับเครื่องมือ อ่า เครื่องมือกลับนะครับเครื่องมือวนกลับนะครับถ้าเราทำผิดตรงไหนนะครับเราสามารถที่จะ อ่าคลิกตรงวนกลับได้เลยนะครับปุ๊บนะนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็คือเครื่องมือการตั้งค่านะครับเครื่องมือการตั้งค่านะครับ ตรงนี้บันทึกหน้าจอนะครับอ่าบันทึกเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ บันทึกหน้าจอ แล้วก็มีตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้นะครับรูปกระท่อมน้อยตรงนี้นะครับรูป เป็นร้านค้าเล็กๆตรงนี้นะครับก็คือนี่เลยกดเข้าไป เป็นเมนูสำหรับการดาวน์โหลดเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียง แอนิเมชันตัวประกอบวิดีโอตัวหนังสือนะครับ ต่างๆเลยที่ตรงนี้นะครับ อ่าสำหรับวิดีโอการแนะนำเครื่องมือพื้นฐานสำหรับ KineMaster ก็มีประมาณนี้นะครับอ่าเจอกันคลิป ถัดไปนะครับผมโอเคสวัสดีครับ